สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นการจัดส่งตัวที่สองของวันนะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่น เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นเก้าแถวปั่นนะครับ นี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับจัดส่งนะครับ คุณแม่แพงลือไพเลียงนะครับตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับใส่กับรถไถ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้นะครับ ดี ไอ นะครับ Special นะครับ ผมพาดูโดยรอบโดยรวม นะครับ ผมเริ่มจากด้านหลังไปหน้าเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นหนานะครับหนาฝากระโปรงเหล็กหนานะครับแต่ ทางบริษัทนะครับเสริมมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นสองชั้น เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด นะครับมีตาแมวดูระดับน้ำมันนะครับมี จุกเป็นเกลียวนะครับแต่ก่อนจุกเป็นยางนะครับลดปัญหานะครับ การหลุดนะครับการกระเด็นออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุกเกลียวเหมือนกันนะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากกด ถูกใจกดติดตามด้วยนะครับทางช่องนะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับช่องของเรานะครับ ฝากระโปรงนะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ เป็นระดับการตั้งโซ่แบบอัตโนมัตินะครับขาสกีปรับตั้งได้สี่ระดับตอนนี้เราปรับตั้งให้เรียบร้อย นะครับพร้อมใช้ นะครับปรับตั้งได้ นะครับ ผมขอบอกเบอร์โทรอีกครั้งนะครับเบอร์โทรร้านเรานะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางร้านเรานะครับเติมน้ำมันมาให้นะครับครบ ทั้งสามจุดนะครับ จุดห้องโซ่นะครับจุดหัวเกียร์นะครับ จุดด้านล่างนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ด้านล่างฝั่งทางนี้นะครับเราทำหัวจระบีให้เติมน้ำมันเกียร์มาให้นะครับ พิเศษจากร้านเรานะครับใบโรตารี่นะครับ ยังตัวสวยตีดินละเอียด ปั่นนาแห้งปั่นนาน้ำทั้งไร่ทั้งนาได้หมดนะครับ เป็นนาพิเศษ ทางร้านเรานะครับ แถมสลักมาครบนะครับ แถมสลักแถมยอย ยอยปั่นนะครับยอยปั่น มาครบนะครับ ที่สำคัญรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท ฟาร์มเทค นะครับรับประกันหนึ่งปี มีเบอร์โทรบริษัทเรียบร้อย มี ใบรับประกันเรียบร้อย มี เพจสินค้าเรียบร้อยนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับ พิเศษจากทางโรตารี่ฟาร์มเทคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสกีชั้นที่สองนะครับของ ห้องลูกปืนด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ห้องโซ่นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ เงินไม่ถึงเงินไม่พอ นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับ ท่านใดที่ ไม่ทราบว่ามีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับ โทรสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทรเช่นเดิมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ